ถ้าเผื่อว่าปฏิบัติไม่บรรลุ นะไม่บรรลุธรรมไม่เป็นวิชา เมื่อไม่เป็นวิชาดับชาติไม่ได้ตัวสุดท้ายของปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ดับชาติไม่ได้ ก็ย่อมเกิดและก็มีโสกะ ปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะ อยู่ตลอดไป สรุปก็คือทุกข์ โศกะหรือโศกเศร้า ปริเทวนาการปริเทวะ คือความพิรีพิไรนอเนื่องต่ออยู่ไม่รู้จะขาดไม่รู้จะหาย ก็ยังมีทุกขะ สรุปลงไปที่ หนักหนาสาหัสก็คือทุกข์ โทมนัสก็เบากว่าทุกข์ อุปายาสะก็คือเศษเสี้ยวทุกข์ เหลือเล็กเหลือน้อยเหลืออะไรต่ออะไรที่มันยังไม่มีจบสิ้น นะ นั่นคือโศกะแตกต่างกันตามที่อธิบายไปบ้างแล้วแตกต่างกันอย่างนี้นะ สรุปอีกทีนึงก็คือมวลโศกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะนั้น สรุปแล้วคือทุกข์ที่ยังไม่จบจบไม่ได้เพราะ ดับความเป็นชาติ ไม่ได้ นะดับความเกิด ทีนี้ดับความเกิดเนี่ย ของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ต้องไปดับความเกิดทั้งหมด สภาวะการเกิดมันจะมีสอง ดับ เหตุ นะ มันก็จบ ทีนี้คนที่ไม่รู้จักความจริงในคำว่าเหตุมันจะมีอีกคำนึงคือผล ไปเมามัวงมงายจะดับแต่ผล ไม่ดับเหตุกัน เช่นเขาดับทุกข์ ชาวพวกหลับตา ปฏิบัติหรือพวกมิจฉาทิฏฐิ ไปมัวแต่จะดับทุกข์ และก็ไม่เข้าใจว่า ทุกข์มาจากเหตุ เหตุที่หนึ่งเหตุที่สองเหตุที่สามเหตุที่สี่เป็นลำดับด้วยนะ ไม่รู้ ไปละจะดับเอาตัวปลายตัวผล คือทุกข์ ไม่ใช่ไปดับเหตุไปดับเอาตัวผล คือจะต้องดับทุกข์ว่าเข้าใจว่าทุกข์นี่แหละมันเป็นตัวการทุกข์เนี่ยเป็นผล ก็เลยเผินเผินไปดับเอาตัวทุกข์ เมื่อวิธีการก็เลยไปคิดหาในวิธีที่จะไปดับผลหรือดับทุกข์ ดับตัวทุกข์นั่นแหละ มันเวทนานะมันเป็นเป็นเป็นสภาพแท้เป็นสัจจะของความรู้สึกของอารมณ์ มันทุกข์สุขมันอยู่ที่เวทนา นะ แต่เขาเข้าใจเจ็ดจิตเจตสิกต่างๆแบ่งเวทนาออกจากจิต แบ่งเวทนาออกจากจิตมาเรียนรู้เป็นสองไม่ได้ อ่าเป็นเจ็ดเจตสิกต่างๆออกไม่ได้ อ่าที่แบ่งจิตเจตสิกออกเป็นสองก็คือ อ่า การ ของพระเจ้าเนี่ยจะต้องเรียนรู้สภาวะสองเสมอ พอแยกออกมา ถ้าดับสองโดยดับเหตุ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  จนหมดเหตุถึงสุดท้ายถึงมูลกา ถึงรากมันหมดสุดเลย นะดับเหตุจนสุด รากมันเลย นะ มันจะ หมด เพราะฉะนั้น ธรรมะของพระเจ้าจึงลึกซึ้งไปถึงที่สุดถึง มูลสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ถึงมูลสูตรสิบ นั่นแหละถ้าเข้าใจองค์ประกอบถึงรากสิบตัวนี้ ตั้งแต่ฉันทะเป็นมูลกาฉันทะเป็นรากทั้งหมด ตัวต้น เสร็จแล้วมีมนสิการมีการมาทำใจ ทำใจในใจ นะ เป็นแดนเกิดเป็นสัมภเป็นสัมภวะหรือเป็นปภวะ เป็น ก็ต้องทำใจในใจนี่ให้เกิด ใช้ศัพท์ว่าสัมภวะแปลว่าแดนเกิด ตรงที่มันพาเกิด จุดที่ ภพชาติที่เกิด นะภวะสัมภวะคือภพชาติที่เกิด ต้องทำใจในใจถึงจะเกิดอย่างนี้เกิดคืออะไรอีกแหละ คือตาย คือทำให้กิเลสตายแล้วจิตจะเกิดใหม่ ทำใจคือทำใจให้ใหม่เป็นใหม่ใจใหม่ ใจเก่าคือมันกิเลสผสมทำกิเลสให้ตาย จิตก็จะเกิดใหม่ สัมภวะ เพราะงั้นถ้าทำไม่ถูกต้อง มันก็ไม่สำเร็จ ถ้าทำถูกต้องมันจะสำเร็จไป พระพุทธเจ้าก็แจกละเอียดต่อไปอีก มนสิการเป็นสัมภวะ ผัสสะเป็นเหตุเกิด ผัสสะเป็นสมุทัย สมุทัยตัวนี้ไม่ใช่สมุทัยของอริยสัจสี่ สมุทัยตัวนี้เป็นสมุทัยตัวภาคปฏิบัติ มีผัสสะ เมื่อปฏิบัติต้องมีผัสสะจริงๆ จึงจะเกิดเวทนา เพราะฉะนั้นผัสสะจึงเป็นเหตุเกิดที่จะปฏิบัติถูกต้อง ถ้าไม่มีผัสสะ เป็นเหตุพาเกิดเกิดอะไรเกิดเวทนา เพราะฉะนั้นตัวต่อมาจึงมีผัสสะเป็นเหตุเกิด มีเวทนาเป็นที่ประชุมลง เพราะงั้นจัดการอยู่ที่เวทนาเนี่ยสโมสรณา แปลว่าที่ประชุมลง ก็คือจัดการกับเวทนาทั้งหมดนี้ให้สำเร็จลง ให้มันรวมลงได้ ให้มันสรุปลงได้ หรือให้มันจบลงได้ที่เวทนา รวมลงได้สรุปลงได้จบลงได้ จบลงได้เป็นหนึ่งเป็นต้น จากสองเป็นหนึ่ง เวทนาสองทำให้เป็นเวทนาหนึ่งได้ อาศัยเวทนาหนึ่ง แล้วก็ยังสามารถทำให้เวทนาหนึ่งเป็นเวทนาศูนย์ได้อีก เช่นนี้เป็นต้น นี่คือ ทำลงไปให้มันหมดจบได้ เพราะผู้ที่ทำ เวทนา สรุปลงชุมลงสรุปลงจบลงสำเร็จได้ ก็เป็นจิตสะอาด จิตสะอาดจิตบริสุทธิ์ สะอาดจากกิเลส เมื่อสะอาดจากกิเลสแล้วก็ตกผลึก จากเวทนาลงมาเป็นสมาธิ สมาธิแปลว่าความตั้งมั่นของจิต เพราะฉะนั้นความตั้งมั่นของจิตของพุทธศาสพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ใช่ไปสะกดจิตเอาแล้วก็จิตกิเลสก็ยังเคลอะอยู่เลย แล้วก็สะกดจิตให้หยุดนิ่งแข็ง และเรียกว่าสมาธิ นั่นของเดรัจฉี ของพุทธพระเจ้าท่านล้างกิเลสหมดอย่างที่อธิบายมาถึงถอน เวทนานี้จนเป็นเวทนาบริสุทธิ์ปริสุทธาประโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสสรา